สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆเนาะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดสงกรานต์นะครับหลายๆท่านหลายๆโรงงานเนาะอาจจะหยุดกันแล้วนะครับหรือว่าบางท่านก็อาจจะยังไม่หยุดนะครับอาจจะหยุดวันที่ สิบสอง สิบสาม เนาะก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับเนาะท่านใดที่ยังไม่หยุดเนาะก็รออีกแค่วันสองวันนะครับก็อาจจะได้กลับบ้านนะครับไปกับ เขาเรียกว่ากลับไปหาครอบครัวนะครับกลับไปหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่นะครับเนาะ นะครับก็ท่านใดนะครับที่กำลังเดินทางกลับบ้านอยู่ตอนนี้นะครับเนาะอาจจะ แวะมาฟังนะครับแอดคิดคำนวณแนวทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเนาะถึงจุดหมายนะครับปลายทางนะครับผม สำหรับแนวทางของเราหวยลาวสตาร์ช่วงนี้นะครับพี่ๆก็ ยังกู้ไม่กลับนะครับสามวันนะถ้าที่ผมจำไม่ผิดน่าจะสามวันหรือสี่วันแล้วหลังจากที่เดินดีมาตัวเน้นตัวเจาะสายรูดเนาะแล้วก็ แล้วก็ไม่เข้านะครับพี่เนาะผมก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ แต่ก็ท่านใดที่นะครับท่านใดที่จับแนวทางสลับกันเนี่ยก็ถือว่ายังมีโชคนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วแนวทางผมจะเป็นประมาณว่าสลับกันลาวสตาร์มาออก วี ไอ พี วี ไอ พี มาออกลาวสตาร์นะครับอย่าง อย่างเมื่อวานนี้เนาะแปดเนี่ยผมให้ลาวสตาร์เขามาออกตัวนี้นะครับแปดศูนย์เนาะ นะครับถ้าใครเอาตัวเด่นรูดแปดก็เข้าไปที่แปดศูนย์ หรือว่าท่านใดที่เอาลาวสตาร์ วี ไอ พี ไปเสี่ยงโชคก็ ในในรอบลาวสตาร์ก็เข้าไปที่หนึ่งเก้านะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ เนาะแต่ว่าแนวทางที่ผมให้ไปเมื่อวานนี้ไม่มานะครับ ผมให้สองกับแปดนะครับผลที่ออกสี่ สาม หก หนึ่ง เก้าอันนี้หลุดไปแต้มเดียวนะครับพี่เนาะเน้นแปด หนึ่งออกหนึ่งเก้า ลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้ห้ากับหนึ่งรูดหนึ่งผลที่ออกศูนย์ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์สายรูดไม่มาเนาะแต่ว่าท่านใดที่เอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าเจ็ดนะครับ เน้นห้าหกออกห้าเจ็ดเนาะแต้มเดียวนะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับช่วงนี้ ขอโทษที่มีเสียงไอนะครับผมเนาะ เดี๋ยวแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม ลาวสตาร์นะครับผมได้เลขห้ากับเลขหนึ่งนะครับพี่ๆตัวเด่นเนาะสายรูดให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะครับสามตัว ห้าหนึ่งสี่ นะครับ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับลาวสตาร์เนาะบ่ายสามสี่สิบห้านะครับ ลาวสตาร์ vip นะครับผมเด่นผมให้ไปที่เลขสองกับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสองนะครับ สองศูนย์ สองเจ็ด สองแปด หกศูนย์ หกเจ็ด หกแปด สามตัวนะครับผมหกสองแปดนะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางเนาะวันนี้ก็ขออวยพรให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมผิดพลาดยังไงต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับคลิปนี้กับสวัสดีครับ